ตอนนี้ผมกับยายก็ รอพวกเขามา
อืม
ได้ประมาณ20 นาทีแล้ว ตั้งมุมกล้องหลายมุมแล้วก็คือ
เล็ก หรือว่าเขาจะมาแล้วกลับไปแล้ววะไม่เจอเราอะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่ะกูเดาเอา
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเล็ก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 
เฮ้ย ดีใจมากพี่
มากันนานยัง
ดีใจมาก
ท่านสวัสดีครับท่านผู้นำ
ท่านผู้นำสวัสดีครับเรียกผู้นำเลยดีกว่าเพราะว่าท่านขึ้นดูแลหมู่บ้านละ
องครักษ์สวัสดีครับองครักษ์ นี่องครักษ์เอกหรือเปล่าเนี่ย
ขอโทษทีนะที่ข้ามาสาย
ไม่เป็นไรครับท่านไม่เป็นไรเลย
ข้าจัด
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีพี่ FC ของป้านาอาที่น่ารักกันทุกท่านด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
พี่แฝดพาไปเรื่อยครับผม
วันนี้ผมสองคนมีเวลาว่างพร้อมกัน ก็เลยได้มาทำคลิปคู่กันนะครับผมนานๆทีจะเห็นเราทำคลิปด้วยกันนะ ก็ ตอนนี้ต้องบอกเรื่องข่าวดีก่อนว่าเราคลี่คลายสถานการณ์เรื่องไม่ดีเนี่ยไปเยอะมากๆแล้วตอนนี้
ใช่
น้าจำปีน้องจำปาก็เริ่มกลับมามีความสุขผ่านเรื่องอะไรมาเยอะแล้ว ลุงผีก็จัดการพวกคนชั่วที่เขาบอกว่าออกมาช่วยเราเนี่ยช่วยจริงๆนะช่วยทุกอย่างเลยพี่ๆ
ใช่
จัดการไอ้ผู้นำบ้ากามไปแล้วตอนนี้อยู่คุกใต้ดินแล้วก็ไอ้ม็อบผีแดง เอาของออกลงโทษมันอยู่ในถ้ำหินแห่งหนึ่งที่ให้คนป่าเฝ้าไว้
ใช่
ก็ไม่ให้มันกลับไปที่เมืองลับแลเพราะว่าเคยไว้ของมันมนต์ดำมันอาจจะไปแพร่กระจายได้
ใช่
ก็เลยมันก็เหมือนเชื้อโรคอ่ะก็เลยเอาไว้คุกใต้ดินอยู่แบบส่วนตัวเลย
ใช่
ถ้ำหินเป็นถ้ำหินนะ
มีพวกอาคมขังมันไม่อยู่นะเพื่อไม่ให้มันออกมา
ใช่ อักขระต่างๆอยู่หน้าถ้ำหินนะพี่นะ
ใช่ ลุงพี่บอกว่าไม่อยากจะทำบาปนะให้มันชดใช้เป็นกรรมด้วยตัวเองแล้วก็
ใช่
ในตอนไม่มีของมันก็เหมือนคนธรรมดาแหละ
ใช่
แต่เราไม่รู้ความคิดมันมันอาจจะพูดดีแต่ความคิดมันอาจจะไม่ดีก็ได้ลุงพี่ไม่ไว้ใจนะ
ใช่
ก็เลยขังไว้ใน เหมือนเป็นถ้ำเพิงหินที่หนึ่งที่
ช่องหินอะให้คนป่าเฝ้าไว้วันนี้ทุกคนนะ
ใช่ให้มันอยู่
ผมสองคนเนี่ยได้รับข่าวดีอีกเช่นเคยทุกคนนะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆผมกับใหญ่เนี่ยจะได้เข้าไปในเมือง
อืม
ลับแล
ใช่
อีกครั้งและ
นี่ เราเตรียมกระเป๋าเป้มาพร้อมแล้ว
สองคนคนละใบนะและเป็นเกียรติมากๆครั้งนี้เราสองคนได้ นำ มือถือเข้าไปด้วยแล้วก็ไป
ใช่
สอนเผยแพร่ความรู้ให้กับพวกเขา ที่สำคัญนะครับผม ท่านอดีตผู้นำ ของท่านเนี่ยออกมารับเราเองนะพี่ๆนะออกมารับเราเองเลยนะ ก็เป็นเกียรติจริงๆแล้วก็ตอนนี้น้องจำปีกับ น้องจำปากับน้าจำปีเนี่ยเข้าไปก่อนแล้ว
ใช่ไปกับชัยกิจใช่ไหม
ไปใช้กิจแล้วซึ่งเขาออกมารับเราแต่อาจจะไปได้แค่คืนเดียวกับวันที่2นะไป1คืน2วัน อีกวันเช้าเรากลับมาพี่ๆก็แค่นี้ก็พอละ เราจะเข้าไปเริ่มใหม่ทุกอย่างระเบียบต่างๆเราจะจัดการใหม่เพราะว่าท่านบอกเราว่าอยากให้พวกเราเนี่ยเข้าไป เรียกว่าอะไรบูรณะต่างๆ
เหมือนเขาเปิดโอกาสมากกว่าปิดไม่เหมือนผู้นำบ้ากามคนเก่าที่ต้องการที่จะเป็นอำนาจคนเดียวไม่อยากให้ใครมาครอบครอง
เทคโนโลยีใหม่ๆ ใช่โลภมาก
กลัวเราจะแยกอำนาจด้วยซ้ำนะมันพยายามกักบางอย่างเพื่อให้เราเข้าไม่ถึงเมืองลับแล
ใช่แล้วทีนี้มันกลัวเราจะไปเปลี่ยนแปลงในเมืองลับแลของมันมันเลยแบบไม่ให้เราทำนู่นทำนี่
นะ
เดี๋ยวทีนี้เราจะไปดูหน้าตาเป็นไงนะว่าไอ้ผู้นำเมืองลับแลเนี่ยคน คนเก่าเนี่ยอยู่คุกใต้ดินอ่ะมันจะเป็นยังไงนะแต่เห็นว่าสมองมันไม่ค่อยดีแล้วนี่
เดี๋ยวดูก่อนว่า
เพ้ออยู่คนเดียว
จะขออนุญาตเราสามารถนำเข้าจริงแต่ว่าเราไม่สามารถถ่ายได้หรือเปล่าต้องดูอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
ถ้าเราจะถ่ายต้องขออีกทีอาจจะเป็นแค่รูปภาพหรือเปล่า
อืม
เพราะว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้ามีโอกาสนะอยากจะพา น้องๆแล้วก็พวกน้องจำปาในน้ำปีเนี่ย ไปเมืองมาริกานะที่เราเคยไปเป็นหมู่บ้านที่ย้อนยุคซึ่งพี่ๆ FC หลายคน
มีการจัดแต่งเหมือนกับเมืองลับแลมากๆ
ใช่เราเข้าไปแล้วเหมือนอยู่อีกยุคสมัยเพราะว่าใช้เงิน เป็นรูๆอ่ะด้วงเบี้ยด้วงนั้นนะ
ผูกเปียผูกดวง
แล้วก็ไม่มีเลยเงินธรรมดาซื้อไม่ได้แต่งตัวเป๊ะมากคำพูดคำจาพวกเขาเป๊ะมากทุกคนนะเดี๋ยวมีโอกาสจะไปเที่ยวอีกครั้งนะเพราะว่า
เอางี้ดีกว่าถ้ามีโอกาสชวนเด็กๆสักคนหนึ่งบอกว่าหนูน้อยที่อยู่เมืองลับแลออกมาตกประสบการณ์ข้างนอกดีกว่า
อืม อืม ใช่
ถ้าเขาไม่กล้าเปิดหน้าไม่เป็นไรเราได้พาเขาออกมาดูโลกภายนอกได้เจอสิ่งใหม่ๆ
อืม ใช่
ถ้ามีโอกาสนะชวนใครก็ได้สุ่มมาคนหนึ่งเราจะเหมือนเป็นทัศนศึกษา
อืม
ให้หนึ่งคนออกมาดูงานข้างนอกกับเราอย่างเงี้ยเรียนรู้แล้วก็ไปบอกต่อกับเพื่อนๆข้างใน เอาขอเป็นพวกวัยรุ่นเด็กๆดีกว่า
โอเคทุกคนไปพร้อมแล้วผมกับใหญ่จะเดินทางไปที่ประตูทางเข้าเมืองลับแลคลิปนี้พูดยาวหน่อยเพราะว่าดีใจมากๆนะทุกคนนะ
ใช่
ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ให้พวกเราด้วย support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณาของพวกเรานะครับผม
ใช่ครับผม ไปเดี๋ยว
เป็นการ support ที่ดีมาก
เขาจะยืนรอเราก็ได้ตอนนี้เรารีบไปก่อน
ๆไปทุกคนเดินทางกัน ทุกคนเส้นทางก็จะแปลกๆนะพี่ๆนะเพราะว่าผมกับยายเนี่ย เราเดินเลาะล่องห้วยล่องน้ำมา
คือเดินตามนี้ขึ้นไปเรื่อยๆว่าจะน่าถึงไวกว่าแล้วก็อีกอย่างเรามาครั้งนี้เพราะว่าอยากเจอป่าใหม่ๆบ้างนะ
ใช่
อยากเจอเส้นทางใหม่ๆ
ก็เอาง่ายคือถ่ายทางเดิมๆพี่ๆคนก็ได้เจอทางเดิมก็เบื่อๆใช่ไหมก็เลยลองเปลี่ยนเส้นทางมา แล้วก็นานๆทีเราจะได้ถ่ายคลิป
ถ้าน้ำเสียดายนะที่มันแห้งเลยนะ
คู่กันนะ ใช่
ถ้าน้ำไม่แห้งบอกเลยว่า
เออเนี่ย
โคตรสวยเลย
ใช่ตรงนี้ถ้าน้ำไม่แห้งนะจะเป็นเส้น
ดูดิ ถ้ามัน
เฮ้ยอันนี้เรียกว่าเถาวัลย์หลงวะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่กูอยากจะสร้างเป็นที่พักมากครับมันใหญ่กว่านี้นะมันจะเป็น
อืมใช่
ที่พักบนเถาวัลย์มันสวยมากนะ
ชัวร์แล้วปะอีสัก
ข้างหน้าเหมือนเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะ เอาตรงคือวังเวงนะดูไปข้างหน้าดิทุกคน
เงียบกริบเลย
วังเวงอะดูดิ
แต่รู้สึกว่ามันเย็นนะอย่างเงี้ยมันเย็นแบบว่า ชุ่มฉ่ำอ่ะ
โอ้โหถ้ามีน้ำไม่รู้คิดภาพออกแล้วมันสวยแค่ไหนอะเห็นภาพเลยอะ เฮ้ยเล็ก ตรงนี้มีทางว่ะ
ทางอะไรวะ
ไม่รู้มันมีทางเลย
ใช่เหรอ
ไม่รู้มันเป็นใต้หน้าผาขึ้นไปอะมันมีทางแยกอีกหนึ่งทาง
ไปนะ
มันเป็นทางจริงนะทุกคนมันเป็นหน้าผาเป็นทางขึ้นไปอะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีเวลาทุกคนนะผม กับเล็กแล้วก็เดี๋ยวชวนน้องชายผมชัยกิจ เราจะไปบุกไปเยี่ยมกระต๊อบน้องวัดกันที่ ยอดเขา ไกลโพ้นเลยทุกคนต้องเดินป่า หลายชั่วโมงกว่าถึง ว้าว เฮ้ยทางนี้แม่งสวยดีว่ะ โอ้ เนี่ย บนนี้มันเป็นสันทางขึ้นไป มีทางยาวไปเรื่อยเลย เหมือนเป็นทางเดินนะข้างๆเนี่ย แต่ว่าเป็นคนเมืองลับแลมั้ง เดินลาดตระเวนแล้วก็หลบล่องห้วยอ่ะ ช่วงน้ำขึ้นหรือเปล่า สวยมากธรรมชาติมากเลย ว้าว โอเค ไป เดี๋ยวผมไปขอ เร่งเท้าเดินไปก่อนแล้วกันนะจะได้ถึงไวๆแล้วก็เดี๋ยวถ้าถึงจุดหมายปลายทางแล้ว พวกเราจะถ่ายอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ขอเร่งเท้าเดี๋ยวเขาจะรอพวกเรานะ ไปรีบเดินดีกว่า ครับ เส้นทางเนี่ยมันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่นะ แต่ก็พอไปได้นะพี่ๆนะ ไม่ลองไม่รู้พี่ลอง ศึกษาดูเส้นทางไปเรื่อยเพราะว่าบางทีถ้าสมมติ เส้นทางเนี่ยมันเส้นทางเก่าที่เราเดินประจำ มันไม่สามารถเดินต่อได้ เราจะได้เปลี่ยนเส้นทางในการเดินได้ง่ายนะ มีเส้นทางสำรองไหมพี่เห็นไหม ว้าว นี่ผมมาเจอกับเป็นไม้นวลนะทุกคนนะเป็นไม้นวลนะเป็นป่าไผ่ที่ เป็นไม้นวลผสมละ จากที่เดินมาเนี่ยจะเป็นป่าไผ่เล็กๆพี่ดูเส้นทาง ตอนนี้เป็นไม้นวลละ ไม้นวลแบบนี้ลำใหญ่ๆนะ
โอ้ ข้างบนถ้ามีน้ำมันสวยแน่นะ ใช่แต่เนี้ยคือน้ำแห้งอยู่ไง โอ้ ก็ถือว่า โอเคมากๆเลยนะบรรยากาศที่นี่ ค่อนข้างจะสวยงาม นะทุกคน เหรอ งั้นตรงนี้เริ่มรกอะเราจะเดินขึ้นมาข้างบนหน่อย เออเป็นดงไม้นวลแล้ว อืม ว้าวเหมือนเข้ามาป่าดิบชื้นเนาะ ตอนนี้เหมือนผมก็อยากเดินมาถึงป่าดิบชื้นละ ลองเดินเล่นๆก่อนนะเดี๋ยวก็เป็นทางเดียวกับที่ผมไป ประตูเมืองลับแลนะ
มันก็เชื่อมหากันไง
ว้า ที่นั่ง
รู้สึกว่าป่ามันเริ่มเย็นเรื่อยๆเนี่ยยิ่งลึกยิ่งเย็น
เย็นมากเย็นมาก รู้สึกตัวเลยว่าเย็นจริงๆนะตรงนี้ตอนนี้
ดูสิเรามาถึงท่ามกลางป่าที่มันใหญ่แล้วเราดูตัวเล็กไปมากเลยทุกคนดิ ตัวดูเล็กไปเลยอะมันมดเลยเราอะตอนเนี้ย ว้าว
ยาก
ข้างหน้าก็โล่งอยู่นะเนี่ย
ฮะ
ข้างหน้าเหมือนจะโล่งนะ
มันจะตันแล้วดิ
เหรอ
เดี๋ยวเลี้ยงออกไปทางนู้น
เฮ้ยสังเกตจะมีน้ำไหลมาสองทางนะฝั่งขวามีน้ำไหลถ้าเป็นช่วงหน้าฝนอ่ะ
ร่องน้ำสองร่องแบบนี้เลย
ใช่
เดี๋ยวเราเลี้ยงฝั่งนู้นนะ
อืม
ตอนนี้เราขึ้นเนินไปก่อน แล้วก็ไปลงอีกฝั่งนึง
อืม
ตอนนี้มันเริ่มจะ ตันละ
ถ้ามีน้ำมาเราจะเห็นเส้นทางชัดกว่านี้อีกเพราะว่าเดินตามน้ำได้นะ
ไม่เป็นไรเรามาดูเส้นทางด้วย เส้นทางธรรมชาติที่สวยงามนะ
ไป
ไป
เดี๋ยวเราขึ้นบริเวณด้านบน เพื่อหาเส้นทางที่มันโล่งกว่านี้ ต้องรีบไปเขารอเรานานเกินไป โอ้ทุกคน เดินมาได้พักหนึ่งนะเจอ ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งแหละแล้วก็ต้นมันค่อนข้างจะกิ่งเยอะมากๆนะ
ล้มลงนะ
ล้มขวางทางเพราะว่าอายุมันจะหมดอายุไขของมันแหละทุกคนดูดิเพราะว่าใบมันแห้งหมดละ
ก็เหมือนคนนะหมดเวลาก็ต้องตายต้นไม้ก็เหมือนกัน
รากมันแห้งแล้วก็ค่อนข้างจะ
อุ้ย
เก่า
สมุนไพรตรงนี้เย็นมาก
มากๆ
เป็นป่าโล่งเลย
เฮ้ยมันฝนตกว่ะ
โล่งมาก
ป่าโล่งจริงตรงนี้รู้สึกว่าแสงลงดีมากเลย อย่างเงี้ยเป็นเชื้อไฟที่ดีนะถ้าเป็นฟืนอะไรเงี้ย ต้นไม้ต้นเนี้ย
เฮ้ยไม่ได้ ร่วมอะไรไม่รู้ป่ะ
หลุม
หลุมใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวพวกเศษอุกกาบาตตกนี้เปล่า
ไม่แน่นะเฮ้ยแต่หลุมมันเหมือนเป็นรูปทรงเหมือนทำอะไรสักอย่างอะ
จุดกระบอกไม้ไผ่มันเอาไว้กินน้ำอ่ะ
ใช่กลัวใช่ไว้กินน้ำชัวร์
เนี่ย
กลัวใช่วะ
มันผ่าไว้กินน้ำตรงนี้ใครมาทำอะไรหรือเปล่า
มันต้องมีคนอยู่ที่นี่ดีอย่างเงี้ย
มีกระตุงกระต๊อบหรือเปล่า
ไม่ก็เป็นพวกคนเนี่ยคนลับแลลาดตระเวนหรือเปล่า
แล้วก็ทำน้ำไว้กินนะ
เฮ้ยกูว่างี้ ไม่ใช่ธรรมดาวะ
เหมือนมีอะไรเก็บอยู่นะ
มันมีที่เก็บของที่อย่างแล้วก็มันพังลงหรือเปล่า
ใช่
ต้องลอยเป็นวงกลมแล้วก็มีการจัดวาง
บังเกอร์หลบภัยหรือเปล่า
ไม่แน่วะ มันเป็นน่าคิดละ ป่ะ เดินทางกันต่อตอนนี้เราเดินทางกำลัง มุ่งตรงไปทางจุดที่เป็น
ใช่
ประตูมิติเมืองลับแลนะ
ใช่
ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เราเสียเวลาไปมากแล้วเพราะว่าเรายังอินกับการเดินป่าที่เป็นธรรมชาติอยู่นะ
เส้นทางใหม่ไง
โอเคตอนนี้เรามุ่งหน้าไปอย่างเดียวละเราจะแวะไม่ได้ละ มุ่งหน้าตรงไปทางประตูมิติเมืองลับแลเลย
โอ้ต้นไม้สวยวะ
ว้าว ดูแบบค่อนข้างจะอายุนานแล้วเนี่ย
ไป
เดี๋ยวผมก็ไปขอรีบเดินทางไปก่อนเพราะว่า ผมเองก็อยากจะถึงไวๆละก็ กลัวว่าพวกเขาจะมารอพวกเรานานเกินไป เราไปรอเขาดีกว่าเขาลองมารอเรานะผม
ได้กลิ่นควันไฟนะ
ใช่ มีพี่ FC บางคนก็คอมเมนต์ว่า แบบกล้องสั่นกล้องไม่นิ่งเลยมึนหัวตาลายต้องขออภัยนะตรงนี้ไว้ก่อนเลยทุกคนแต่ว่า
เดินป่ามาเลย
บางทีเราต้องใช้ ยังไงมือเราในการเดินป่าต้องคอยพยายาม อะไรเขาเรียกว่าไงปัดไปปัดมาเพื่อให้เราแบบว่ายังไงเขาเรียกว่า ทำอะไรถนัดขึ้นโดยที่กล้องเราก็ยังถ่ายอยู่เนี้ยอาจทำให้พี่ FC หลายคนตาลายมึนหัวก็ขออภัยไว้ก่อนเราจะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้ดีกว่านี้นะครับผม ไปเลยรีบไปดีกว่านะ
ไป
ไป โอ้ทุกคน เริ่มป่าเริ่มโล่งแล้วเริ่มสว่างแล้วก็เริ่มมีช่องทาง
ไปแล้วแหละเพราะว่าข้างล่างนี่เหมือนจะเป็นจุดของทางเข้าละ
เดิน เมื่อเราจะอ้อมไปอีกทางใช่ไหม ปกติเราเดินมาจากฝั่งนู้นแต่ว่ารอบนี้เราจะลงไปข้างล่างใช่ไหม
ใช่ เนี่ย
ลองไว้หน้าผา
มีคนมาฟันทางแบบ
นี่เหรอ
ไม้ไผ่ขวางทาง
แสดงว่าต้องมีคนสัญจรไหมโอ้ก็คนลับแลแหละ
ไม่นาน ไม่นานน่าจะ
ก็คนลับแลแหละอุ้ย
ไม่นาน วันสองวันนี่แหละไม้ไผ่มันยังไม่มีความแห้งเลย
เฮ้ยเสียงอะไรเล็ก
ไป
เฮ้ยมันเสียงเป็นคนคุยกันทุกคน เสียงเป็นคนคุยกันทุกคน เฮ้ยคนเขารอหรือเปล่าเล็กองครักษ์เปล่าวะ
ไม่น่าเห็นนะ ใช่นะ
ใกล้ถึงไหมเหรอ
ไม่ใช่ละ นี่ไปยัง เข้ามา
นะ
เนี่ยตรงนี้
ถึงแล้วทุกคนเราโผล่มานี่ทุกคนนะ เราโผล่มาอีก
เราไปเลาะโผล่เข้ามาทางนี้
ใช่เราไปล้อดูเส้นทางใหม่ๆใช่ปกติเรามาทางนู้นจากฟากนู้นเลยเดินเข้ามาฝั่งนี้แล้วก็รอบนี้เรามาจากฟากฝั่งนี้เดินมาทางนี้ทุกคน
ปกติเรามาทางนู้น มาทางนู้น นี่ไม่เจอใครเลย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครอะ
ไม่เจอใครเลย
รอเขาแหละ
ไม่เจอใครนะ
นี่ร่องรอยกองไฟพวกกูยังอยู่เลย
เนี่ย เรามากันบ่อยไงจุดบ่อยจนเป็นกองไฟขนาดใหญ่ เห็นไหม
ที่เท่าคือกองสูงแล้วอะ
ใช่ดี เรามากันบ่อย
โอเคพี่ FC ครับตอนนี้ผมเลยก็มาถึงจุดหมายแต่ว่าเสียงที่ผมได้ยินคงเป็นเสียงองครักษ์เดินลาดตระเวนหรือเปล่า
แล้ว ใช่
แล้วก็เนี่ยคือจุดที่พวกเรามาเจอคนลับแลแล้วก็เราได้รู้จักเมืองลับแลมากขึ้นก็จุดนี้เลยได้เข้าประตูเมืองลับแลก็คือตรงนี้เลยเห็นไหม คนจำได้ไหม ที่เรามาช่วงหน้าร้อนมันจะโล่งนะ
อืม
ใบไม้เหลืองๆแล้วก็ตรงนี้จะโล่งเห็นชัดมากแต่ช่วงหลังจากฝนตกไปผ่านหน้าร้อนไปนะทุกอย่างกลับมาเขียวกลับมาทึบกลับมารกอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ไหว
มันทำให้
ไป
บดบังไปหมดเลยนะก็ดีแล้วทุกคนถือว่าสิ่งที่ดีนะ เรา รู้สึกว่าพวกเขาปลอดภัยถ้าตรงนี้ไม่มีทางเข้าออกที่ชัดเจนกันไปนะ ดีมากๆเลย เดี๋ยวผมก็ไปขอก่อไฟเพื่อช่วงรอเขาเนี้ย ไล่ยุงก่อนเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยจากพวกไข้มาลาเรียไข้เลือดออกนะ ทุกคนโอเค เรามารอเขาดีกว่าเขาต้องมารอเรานะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวก่อไฟก่อน โอ้สวยมากมุมนี้เล็ก ทุกคน ลมพัดเย็นมากเลย ผมอยากได้มุมที่สวยแล้วก็ มุมที่ดูดีไม่ให้ซ้ำมุมเดิมนะ ผมเลยลงทุนปีนต้นไม้เพื่อไป เอากล้องไปตั้งบนยอดกิ่งไม้ฝั่งโน้นนะ เป็นไงมุมสวยขึ้นเยอะไหมทุกคน
อันนี้บางไม้จุดบาง
เห็นช่องที่เห็นเป็นไม้
ถ้ามีน้ำนะบอกว่า
ปิดเลย
สวยจริงๆนะถ้ามีน้ำไหลมานะสวยมาก แล้วน้ำตรงนี้เราหน้าฝนมีน้ำนะมีแบบเยอะ
ตรงนี้ทำที่พักได้นะ
อืม
ต้นไม้แข็งแรงด้วย หินให้เหยียบเยอะด้วย ช่วงนี้ฝนน้ำไหลนะ
อืมน้ำไม่ขึ้นขึ้นไม่ถึงนะ
เอาสามเหลี่ยมเลยพาดใบพาดมันมีสองอันนะ
อืม
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็พาดไม้มาไว้นั่งพอจบ แต่ก็ ไม้เยอะด้วยที่นี่
อืมอืม
นั่งสูงมากเลยนะ
อืม
ให้พอขึ้นไปนั่งให้ขาดแล้วขอแบบนั่งแดดร้อนไป น่าจะได้สบายเลย
แต่ไม้เนี่ยแข็งมากเลย เนี่ยแข็ง
ตอกเข้าไป
ต่อตะปูตะปูงอ แข็งแรงจริง มันจะไม้กัดเชือกก่อนนะ แล้วต่อตะปูใส่ ถ้าตะปูไม่ไหวจริงก็เอาลวดมามัดนะ
แล้วปูตอกข้างล่าง
อืมอืม
เพื่อให้มันทำแบบ ดอกใหญ่
ไล่ยุงไล่ยุงยุงเยอะมากๆทุกคน เราไม่รู้ว่าพวกเขาจะออกมาตอนไหนนะทุกคน ก็ถือว่าสิ่งที่ดีนะ
ทุกอย่างกลับมาร่มเย็นเป็นสุขอีกครั้ง แต่ ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นสุขได้นานแค่ไหน
อืม
แต่ช่วงที่มีความสุขเนี่ยต้องกอบโกยเยอะที่สุด ได้ยินเสียงคนเดินมา
พวกองครักษ์หรือเปล่า
สวัสดีครับ
ยุงเยอะจริงๆนะทุกคนถ้าไม่จุดไฟนี่ผมบอกเลยว่า อยู่ไม่ได้แน่มันตอมตลอดเวลาเลยอะถ้าเราอยู่เฉยๆอะต้องเดินอย่างเดียวเดินเดิน
โอเคเดี๋ยวขอนั่งรอแล้วขอขึ้นไปเก็บกล้องกันนะเพราะว่ามันสูงมากๆใช่เดี๋ยวขอเก็บกล้องแล้วก็ขอนั่งรอถ้าขอออกมาจะอัปเดตอีกครั้งนึงนะ
อยู่เป็นยอดไม้นู่น ใช่
เพื่อไม่เสียเวลาแล้วก็เดี๋ยวพี่ FC จะเบื่อกันมากๆกันไปนะ เป็นหน้าต่างนะ
ตอนนี้ผมกับยายก็ รอพวกเขามา ได้ประมาณ20 นาทีแล้ว ตั้งมุมกล้องหลายมุมแล้วก็คือ
เล็ก หรือว่าเขาจะมาแล้วกลับเลยวะไม่เจอเราอะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่ะกูเดาเอา
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเล็ก
เฮ้ย ดีใจมากพี่
มากันนานยัง
ดีใจมาก
ท่านสวัสดีครับท่านผู้นำ
ท่านผู้นำสวัสดีครับเรียกผู้นำเลยดีกว่าเพราะว่าท่านขึ้นดูแลหมู่บ้านละ
องครักษ์สวัสดีครับองครักษ์ นี่องครักษ์เอกหรือเปล่าเนี่ย
ขอโทษทีนะที่ข้ามาสาย
ไม่เป็นไรครับท่านไม่เป็นไรเลย
ก็ข้าจะเตรียมสถานที่ไว้รอพวกเจ้า
ผมกลัวมากกว่ากลัวผมกลัวท่านจะมารอเรา
เกรงใจด้วยถ้าผมมารอท่านอ่ะ
ท่าน นะครับท่าน
ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว
ท่านครับ
ตอนนี้น้องชายเจ้ากับภรรยาน้องชายเจ้ารอพวกเจ้าอยู่ข้างใน
ครับท่านครับครับครับ
แล้ว ที่ข้างในมาแลสงบสุขดีไหมครับตอนนี้
พวกเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้างใน ปลอดภัยลมเย็นลมลื่น
แล้วทุกคนต่างรอคอยท่านกลับไปใช่ไหมครับท่านผู้นำ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ
เฮ้ยเล็ก ไปเลยว่าจะ
เจ้าจะไปกันหรือยัง
หรือว่าไง เฮ้ยท่านผมขอถามท่านก่อนได้ไหมครับ
ว่ามา
ถ้าผมจะนำเจ้าตัวนี้เข้าไปที่ตัวนี้ครับ เป็น ที่สามารถถ่าย กล้องหรือว่ารูปภาพได้ ผมสามารถถ่ายให้ได้ไหมหรือว่าท่านให้ถ่ายแค่ยามจำเป็นที่อยากให้ถ่ายจริงๆไปชี้จุดก่อนได้ใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวข้าจะชี้ให้พวกเจ้าว่าจุดไหนควรถ่ายไม่ควรถ่าย
เฮ้ย ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมตั้งใจว่าจะเอาของที่ผมเตรียมมาในกระเป๋าครับไปมีพวกสมุดหนังสือด้วยเดี๋ยวเราไปสอนหนังสือ
ใช่สอนหนังสือพวกคนในเมืองลับแลด้วยนะทุกคนนะ
ขอบใจพวกเจ้า นำของพวกนี้ไปให้กับพวกข้า
ได้ครับท่าน
ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆกับพวกเจ้า
ผมจะให้คนลับแลได้เห็นว่าบ้านผมเป็นยังไงมีรูปภาพวิดีโอให้ดูต่างๆให้เขาได้เห็นว่านี่ครับคือเทคโนโลยีที่อนาคตของเราใช้อยู่ประจำ
ดีดีดีข้าว่า
ท่านเห็นด้วยใช่ไหมครับ
ข้าเห็นด้วย
ขอบคุณมากครับ งั้นเราต้องปิดกล้องกันเลยเพราะว่าเราเข้าไปข้างในเราต้องอาจจะถ่ายแค่ได้บางจุดอาจเป็นแค่รูปภาพกลับเข้ามาฝาก PFC นะ ก็ถือว่าเราได้เจอท่านแล้วได้เจอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แดดออก
แดดออก
แอดแดดออกเลยอะ
ตากฟ้าครึมๆพี่ๆมืดๆแดดออกเลยอะ
เจ้าไม่ต้องตกใจ
แสงสว่างกำลังมา
เป็นธรรมชาติแบบนี้แหละ
ก็เหมือนกับโชคเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามานะ
อันนี้องครักษ์เอกใช่ไหมครับท่านชื่อองครักษ์เอกใช่ไหม
ใช่
ที่ท่านรู้เปล่าเขาไป แอบชอบสาวเมืองคนหนึ่งนะท่าน
เนี่ยอย่าไปบอกอย่าไปบอก
รักหรอก
เขินเขินนี่เขาเขินองครักษ์เอกเจ้าไม่ต้องเขินหรอกเจ้าบอกผู้นำได้เจ้าผู้นำก็เคยอยู่โลกของข้ามาก่อนเมืองของข้ามาก่อน
ท่านเขิน
ข้าก็รู้สึกอายๆเหมือนกันนะ
เราหัวอกเดียวกันผู้ชาย เจ้าอะไร นะเราแต่รู้สึกเจ้า
พวกเจ้าพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับท่าน
ตอนนี้ เสบียงของอาหารจะเตรียมไว้รอพวกเจ้า
โอ้เตรียมอาหารไว้แล้วเราพี่ๆเตรียมมาให้เราแล้วนะ
ข้า
โอ้โห
เป็นคน จัดการเรื่องนี้เพื่อต้อนรับพวกเจ้า
ขอบคุณมากๆครับท่านขอบคุณจริงๆครับท่าน
แต่ ผมจะบอกว่าผมกับเล็กก็อาจอยู่ได้แค่คืนเดียวครับท่านเพราะว่าเดินทางกลับมาช่วยงานที่บ้านต่อ
ไม่เป็นไร
ใช่ครับท่าน
เจ้าจะอยู่ที่นั่นกี่คืนก็ได้ข้าไม่ว่า
โอ้ ไม่มีจำกัดเลยอะ
นี่ คนที่พวกเจ้ารู้จักหรือข้ารู้จักเนี่ย ก็เข้าไปอยู่ข้างในกันแล้ว
แล้ว
ขอบคุณมากๆครับท่าน
ตอนนี้ลุงเลี้ยงผีแล้วก็ทานอาหารต่างก็รอทุกข้างในใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้พร้อมหน้าพร้อมตาเลยอะ
ทุกคนครับเรารีบเดินทางมาดีกว่า
เฮ้ยกระเป๋ามากระเป๋ามา
ตอนนี้น้องชายผมน้องจำปารออยู่ด้านในแล้วพี่
ท่าน
ผมขอ
ท่านนำทางเลยท่าน
หยิบกระเป๋า ยาย ไป
นำเจ้าสองคนนี้ไป
ทุกคน เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนนะพี่นะเดี๋ยวเจอกันด้านในทุกคนนะผมจะ หิ้วกระเป๋าเดินทางเข้าไป ด้านในกันทุกคนนะ
นี่ขอเป็นนาทีที่จะเข้าไปแล้วนะแล้วก็อาจจะกล้องตัดไปแล้วเจอกันอีกทีคลิปต่อไปจะมาอัปเดตอีกทีทุกคน
ไปครับผมเดินทางไปเมืองลับแลกัน
Go มึงลับแล let's go let's go.